ครับ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าแต่ก่อนนี่เป็นพ่อค้าทุเรียนกะ
บ่ใช่เป็นพ่อค้าครับ
อ๋อ
คือว่าเป็น คนขับรถ
อ๋อเป็นคนครับ
ไปซื้อทุเรียนเมืองจันทร์นะครับ
โอ้เมืองจันทร์นี่ไปทางใดเชียงดาวก่อ
ไปห้างเจียงดาว
อ๋อ
จันทบุรี
จัน จันลพบุรี
จันทบุรี
อ๋อจัน
มาลพบุรีห้าอย่าง
อ๋อไปเอาเมืองจันทร์เลย
เออ
เอารถอย่างไปใส่เอาครับ
หกล้อ
หกล้อไปใส่ เอามากี่แกนกี่แกนสี่ห้าแกนนี่ก่ะไปเที่ยวหนึ่ง
เพราะ แล้วมันคุ้มค่าน้ำมันหิงเก่า ห้าหกแก่น
อ๋อ อ๋อไปเอารถหกล้อนี่ไปเอาเลย
เออ
ลุงชัยขับคนเดียวเลยกะ
เปลี่ยนกันครับ
เปลี่ยนกันครับไปกันกี่คนครับ
สองคน
โอ้ออกจากนี่ประมาณกี่โมง
เมื่อเช้า
เดินทางระยะเดินทางการเดินทางนี่ประมาณปีปลาย
จะถึงแห่ยังไงเส
อ๋อ
คิงอู้ยิงอู้เกินอย่างคิงคิงมาเคยไปอ่ะ
อ๋อจันทบุรีนะ
โอ้
ลุงชัยออกนี่ประมาณกี่โมง อ๋อเอา
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเจ็ดโมงมามา มามาค่ำนี่นะ
เจ็ดโมงเมื่อเช้า
อ๋อออกไปเจ็ดโมงมาเช้าเลยอะไปถึงปูนแหม กี่ชั่วโมง
แวะนอนที่กรุงเทพก่อน
ขอเข้ากรุงเทพก่อน
เออ
เปิดโรงแรมนอนกรุงเทพ
มาเปิด
เอา
นอนบนรถอะ
อ๋อนอนบนรถเอาไปพักสายตายเนาะ
อืม
แล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปสู่จันทบุรี
แม่น
โอ้อำเภออย่างพอจะจำได้หรอ
อืม มาแนววะ ดำเนินสะดวกอะ
อ๋อดำเนินสะดวกเลยโอ้ แล้วแต่เขาไปหูจักคนละบุญเลย เขาไปหูจักคนละบุญ
คนลังปูน
ครับ
มันก็เป็นคนฮั่น คนบ้านเฮาเนี่ย
คนเมืองอ่ะอู้เมืองหมดตึงจังหวัดเลยกะ
เออ มาหมดจังหวัด
จันทบุรีอู้เมืองอ่ะ
ไอ้หมู
คนจันทบุรีอู้
ไอ้หมูฮับเหมา ขึ้นทุเรียน
อ๋อ อ๋อ
มันคนบ้านเฮา
อ๋อเออผมก็เข้าใจผิดก่อนนั่งครับนั่งอ๋อบัดใจเคยเปิ้นเปิ้นไปฮับเหมาตังบุญบัดใจนึกว่าคนจันทบุรีอู้เมืองหมด
มาได้
อ๋อบัดใจ แล้วลุงชัยกับไปหูจักเปิ้นตังบุญ
เออ เขายังจวนนะกินเหล้า
โอ้ครับผมแล้วลุงชัยฮักเลียดปะ
ฮักเลียดล่ะก็ห้ากินอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> มาฮักเลียดได้ไหนมา
อ๋อ แล้วไก่ไปเออ
อาชัย อาชัย
อาชัย
ไป
อ่ะไปไปไหน อ๋อ
ไปอะกะ
ใส่เลย
ใส่ไอ้ปูไอ้ปูที่ไปตัวนั่นหมูหูเรื่อง
อ๋อแล้วบ่โดนยับกะครับมาครับเมื่อที่บ่โดน
โอ้ปูนหมามี
บ่มีด้านกะ
มามีกัด
แล้วขึ้นต้นมันคนเดียวเลยกะลุงชัยขึ้นต้นคนเดียวเลยกะ
โอ้ อันนั้นเปิ้ลเอามาขาย
อ๋อ
แล้วเราไปเลือกเอาคนเดียว
แล้วลุงชัยเลือกจ้างออกมาหนุนนี่
เออมาจ้าง
โอ้มาจ้าง
มาจ้างเลย
ลุงชัยต้องพอแนมแหลมแหลมคมคมตาทีทีถ้าลุงชัยไปเลือก ตามุมมุมนี่นะตาตาห่างห่าง มันบัดแหลมไม่ได้มันมุ่มไม่นานหนามันมุ่มมุ่มไม่นานเป็นมนูนหมดอะ
อืมเกาะชิงก็มาอู้
เขาเอาต้องเลือกเอาทุเรียนก็ลุงชัยเลือกปะทุงเนอะ
อืมเกาะเกาะ
นะ แล้วไปครับประมาณกี่เที่ยวเอาอู้ไปได้
ไปปิก
กี่ปีกล้ากล้าเอาเฉพาะโขนทุเรียนเนี่ย
เออ เดือนไหนอ่ะ
เดือนไหน
สองสองเที่ยวสามเที่ยว
โอ้ไปบ่ไปบ่บ่เดินทางบ่บ่อยกะ
ไปปิกอ่ะ
อ๋อไปปิกเลยไปปุ๊บปิกเลยทุเรียนทุเรียนบ่เอาเลย
เกาะ
เอาใหญ่แน่ ไปถึงกินเหล้าของห้องกินเหล้าปุ๊บใส่เหล้าปุ๊บปิกเลยทุเรียนบ่เอาเลยเอา
เอา ก็มาซื้อทุเรียนเหมือนเอาทุเรียนแห่อย่าง
อ๋อเอาอยู่อย่า
ไอ้ควาย
เอาอยู่กะเออเออครับผมมานั่งให้นั่งอู้กันม่วนๆ
เออ โอ้มาอู้คิงไอ้คิงมันอู้กวนอ่ะ
เออเดี๋ยวกำเดียว เพราะไอ้เขาอู้กันม่วนๆ
งาคันนี่
เอาไปคันอย่างเงี้ยแล้วประเดี๋ยวนี้หมูแพงแก้ปัญหาอย่างไร
โอ้มาหู
เออเออขอกำมานั่งฮะนั่ง
โอ้คิงไม่ถามนายกคิงอู้
อ้าวก็ผมจะถามเนี่ยถามความคิดเห็นลุงเนี่ย
โอ้ ฮะบ่ใจสส ฮะบ่ใจรัฐบาล ฮะฮะไปหูเรื่องได้ไหน
อ้าวแล้วกรณีหมูแพงแล้วลุงชัยจะทำยังไงครับเนี่ย
โอ้ปอปออามาอู้อะไรสักอย่างละ
อ้าว อู้กันจัดม่วนนะผมอู้กับลุงจัดดีอะ
คิงมันอู้กวน
ไปอู้กวนที่ไหนผมจะกวนลุงสักเตอร์
อู้สื่อเซ็ต
เปิ้นอู้ซื่อแชทนะโต๊ะสรุปนี่ทุเรียนที่ขนมาก่อนได้ขนปิกมาก่อน
อืม เออ
เที่ยวหนึ่งนี่ลุงชัยได้ค่าจ้างประมาณเท่าไหร่อ๋ออู้ซื่อๆโอ้ได้บันหน้ากะ
สามร้อย มอน
แล้วเดือนหนึ่งเราไปไปกี่เที่ยวสองเที่ยว ได้หกร้อย
อืม
แล้วลุงชัยไปปอหักเรียก
สมัย
อ๋อมาอู้ถึงว่าสมัยก่อน
เออเออสมัยก่อน
สมัยก่อนก็ปออยู่ได้
พออยู่ได้เหรอ
อ๋อแล้วก้าพี่ทรงพิเศษนี่ได้ก่อครับ
เขาไปเขามันก็เลี้ยงข้าวเขากินเนี่ย
อ๋อ
เขาไม่ได้ควักสตางค์ออกคนเดียวมาได้
เปิ้นเปิ้นใจจ่ายกล้าใจจ่ายนี่เปิ้นเรียบร้อยหมดจ่ายให้เขาเรียบร้อยหมด
อืม
เป็นสาวอีหรอเป็นย่ามายิงอีหรอ
นี่
ตั้งปูนมีไว้ก่อไปไข่เหี้ยไข่หายมีก่อ
มามี มามี
ไม่ใช่มีลูกมีเต้าตั้งจันจังเจอนี่มีก่อถ้าไปพอหน้ายังเกี่ยกับปูอีมันแม่นแล้วนะ
เออ
มีก่อ
มามี โอ้
บัดได้ไปไข่ไว้อย่ะ
มามี
เออ อันแสดงว่าฮักเดียวใจเดียวนี่ <laughs> ลายเนอะ ฮักเดียวใจเดียวอย่างไร
ฮะไม่ใช่เหมือนคิงคิงมีกี่คน
อ๋อ
แม่เนาะ
โอ้พูดไปเลยเนอะไอ้เนอะ
มาคิงหมดต้องมาจุ ไปมาอันนี้ปะ
จุจุอ่ะ นะ
อย่างห้าหมูชิงมีขี้โคลน
เออเดี๋ยวผมจะถามก่อนเอาเข้าเรื่องของชัยนะแล้วประเดี๋ยวเนี่ยเขาจะแย่ใหญ่กันหมูมันแปลงแล้วเขาจะกินอย่าง
ซื้อผักซื้อไม้มากับ
แล้วลุงชัยบ่เดือดร้อนกะ
ห้ามมาเดือดร้อน
ต้องเดือดร้อนกะ
อืม
พี่น้องเขาประชาชนเปิ้นผมไม่ได้กินเหมือนเขานะกะเปิ้นก็อิดจะอ่อนอย่างเดียวกันกันนะกะ
อืม แล้วแต่ละ
แล้วประเดี๋ยวนี้เปิ้นไปโขนแหมจะไปก่อทุเรียน เอาอยู่อ่ะ
มันเจ๊งไปแล้ว
โอ้เจ๊งไปละ
อืม
มันเจ๊งกับไปสองเที่ยวนะกะเดือนไปปิกสองเที่ยวมันก็เหนื่อยกันตอนน่ะเนาะ แบบว่าเอารถหกล้อไปใส่ ครับผมไอ้นะเดี๋ยวผมไปก่อนเนอะ ลุงไอ้ไปด้วยผมเหรอ
ไปไหน
ไปหาแฟนไอ้นะกะแม่ค้าหอมแดงในการเนี่ยกะ
โอ้ห้ามบอกไปไปหา ที่ไปหามาเถอะ
ผมจะ ละลุงจะฝากกำอู้อย่างไปพ่องเดี๋ยวผมจะไปหาเปิ้ลน่ะ
เออบอกฝาก
ฝากไปกำกะป่ะ
เออมาฝาก
ฝากไปกำป่ะคือเติงอ่ะ
มาฝาก
บัดชอบแล้วกะอันผมจะเอาเนอะ
เออเอาเลย
ผมจีบได้ก่อนผมจีบแตนคุณได้ก่อน
เออ เออเอาเลย
หันหน้ามาดีๆกะเดี๋ยวผมจะไปละ
เออเอาเลย
ผมจะถามความสมัครใจคุณอ๋อ
เออเอาเลย
บ่เอาแล้วกะ
เออ
อันผมจะเอาแต่เนอะ
เออเอาเลยเอาเลย
ผมเกรงใจลุงไม่ได้นะ
เออมาต้องเก่งใจ
เอายิ้มแบบนานครับจะไปละเดี๋ยวผมไปหาแม่ค้าหอมแดงบอกว่าลุงชัยคิดถึงหาเนาะมือบอกก่อ มือบอกก่อ บอกว่าลุงชัยคิดถึงหา เอาว่าได คือบอกก่อ
บอกคนเดียวนี่กะ
อ้าวก็ลุงชอบใช่อ่ะ
ฮะไม่ได้ชอบ
เบาเลยอ่ะ
มาเอา
อันผมจะจัดการเนอะ
เออเอาเลย เต็มที่ ขี้เต็มโต๊ะ เอาเถอะ